ใหม่นะครับไปกันที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างครับซึ่งทางจังหวัดเชียงรายนะครับได้ตรวจความเรียบร้อยส่งแรงงานชาวเมียนมากลับประเทศผ่านจุดผ่านแดนถาวรแม่สายยืนยันนะครับว่าไม่มีแรงงานที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงในจังหวัดสมุทรสาครครับ นายประสงค์ล่าอ่อนนายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไปตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมที่จะส่งแรงงานชาวเมียนมากลับจากประเทศผ่านจุดผ่านแดนถาวรแม่สายสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2โดยมีทูตแรงงานเมียนมาคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นและองค์กรภาคเอกชนร่วมกันดำเนินการ
แรงงานชาวเมียนมาจำนวน 82 คนนะคะก็ได้ทำเรื่องขอกลับประเทศ แต่ว่าในวันนี้ค่ะจะมีเพียง 72 คนเท่านั้นที่ได้เดินทางกลับ ก็แยกเป็นผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครจำนวน 6 คน เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่จำนวน 21 คน ที่เหลือทำงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ทั้งนี้แรงงานชาวเมียนมาทั้งหมดนะคะก็ได้มีการดำเนินการเพื่อขอกลับประเทศเมียนมาก่อนหน้านี้แล้วทั้งสิ้นค่ะไม่มีแรงงานชาวเมียนมาที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครหรือจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงหลังการระบาดของโควิด -19 ที่จังหวัดสมุทรสาครแต่อย่างใดค่ะ